อ่ะ ถ่ายเลยจับจับถ่ายครับพี่กดอ่ะ สวัสดีครับวันนี้วันที่สามกันยายนพศอุ้ยมาทางนี้ดีกว่ามันย้อนแสง สามกันยายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม อ่า เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วสองคลิปตอนนี้ถ่ายคลิปตัวเองกำลังจะทำงานมั่ง ตอนนี้เก็บซากปรักหักพังพวกเศษที่ผงที่ปูน ที่ว่าคนรื้อบ้านเขามาหรือ หรือแล้วเอาไม้ไปแล้วถามว่าเขารื้อทำไมเพราะบ้านผมโดน โดนยึดทรัพย์ โดยกรมบังคับคดีขายทอดตลาดไปแล้วแล้วเขาก็ขายให้คนรื้อบ้าน เขาก็มารื้อเอาไม้ไปแล้วตอนนี้ผมก็เก็บซากปรักหักพังแล้วก็เตรียมที่ว่าจะ ก่อ ก่อก่อ ก่อร่างสร้างตัวใหม่ <laughs> อะไรที่ผ่านมาก็ผ่านไอ้ที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มต้นใหม่ ทำงานก่อน อ่ะปุ๋ยเดินถอยหลังไปตรงที่ปุ๋ยล้มๆ อ่ะเดินถอยไปอยู่ตรงศาลพระภูมิมาปุ๋ย
พอยังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวพี่อธิบาย คือเรื่องของเรื่องคือ บ้านผมโดนยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปโดนบังคับคดีขายทอดตลาดไปเมื่อวันที่เจ็ดสิง สิงหา สิงหาคือ บ้านเป็นของคนอื่นเขาไปแล้วมีคนมาซื้อบ้านไปแล้วคนที่ซื้อบ้านเขาก็ขายให้กับคนที่ รับซื้อบ้านไม้เก่า แล้วเขาก็มารื้อบ้านผมไปบ้านผมเป็นบ้านไม้ ครึ่งครึ่งไม้ครึ่งปูนเขารื้อไปเอาไม้ไปหมดแล้วทีนี้ก็เหลือซากปรักหักพัง ตอนนี้ผมก็จะมาสร้างใหม่ <laughs> ก็เหนื่อยหน่อย ก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันก็ต้องชีวิตมันก็ต้องเดินเดินหน้าต่อไป เหมือนลมที่มันผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมทำงานต่อ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมก็จะไอ้นี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ